สวัสดีเจ้า วันนี้นำท่านมาที่วัดอู่ทรายคำจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อผ่อหอไตร ซึ่งมีการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบพื้นเมืองของล้านนาและพม่าเจ้า นอกจากนี้วัดอู่ทรายคำยังมีเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมที่งดงาม และพระพุทธรูปโบราณให้นมัสการแหมตย จะงดงามเต้าใดนั้น ไปผ่อพร้อมกันเลยเจ้า
วัดอู่ทรายคำ เดิมมีชื่อเรียกหลากหลาย เช่น วัดอูบคำ วัดอุกคำ และวัดอู่ปลายคำ ซึ่งสันนิษฐานว่าเหล่านี้เป็นชื่อของมหาอุบาสิกา ซึ่งอพยพมาจากเชียงแสนในสมัยพระเจ้ากาวิละ และสร้างวัดแห่งนี้ขึ้น ในปีพุทธศักราช 2384 อุโบสถของวัดเป็นแบบล้านนาผสมผสานกับอาคารจตุรมุข หลังคาลด3ชั้น ประดับช่อฟ้าบารกาและหางหงส์ หน้าบานประดับด้วยปูนปั้นรูปครุฑ ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นปูนปั้นลวดลายต่างๆ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย และพระพุทธรูปปางต่างๆ วิหารของวัดเป็นแบบพื้นเมืองล้านนา ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นปูนปั้นประดับกระจกสีลวดลายแตกต่างกัน บานประตูเป็นไม้แกะสลัก รูปทวารบาลทรงสิงห์และเทพนม ภายในวิหารประดิษฐานพระประธานปูนปั้นปางมารวิชัย ซึ่งจำลองแบบมาจากพระพุทธรูปเก้าตือของวัดสวนดอก นอกจากนี้วิหารยังประดิษฐานพระพุทธรูปหยกถึง4องค์ โดยองค์กลางนั้นเป็นพระพุทธรูป ศิลปะเชียงแสนสิงห์หนึ่ง ซึ่งนำหยกมาจากประเทศพม่า และนับเป็นพระพุทธรูปหยกพม่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ส่วนพระพุทธรูปหยกอีก3องค์นั้นแกะขึ้นในภายหลัง โดยใช้หยกที่มาจากสถานที่ต่างๆ ทำให้ทั้ง3องค์มีสีแตกต่างกัน สถาปัตยกรรมที่น่าสนใจของวัดอู่ทรายคำ ยังมีเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมและหอไตร ซึ่งเป็นศิลปะพื้นเมืองล้านนาและพม่าที่มีความงดงามมาก เพราะมีการตกแต่งด้วยไม้แกะสลักและกระจกสีได้อย่างละเอียดอ่อนช้อย
ก๋านมาเยือนศาสนสถานแต่ละครั้ง นอกจากจะได้ผ่อสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าแล้ว ท่านยังจะได้ปฏิบัติธรรมหื้อจิตใจ๋สงบแหมตวย นับเป๋นก๋านใจ๊เวลาหื้อมีประโยชน์แต๊ๆ เจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่โอกาสหน้า สวัสดีเจ้า